รากผักชีที่เราจะปลูก เนี่ยค่ะ เราตัดออกนะคะ ให้มันเหลือยอดสักหน่อยหนึ่งค่ะนี่นะคะ ยอดมันค่ะ เพื่อที่ว่ามันจะได้โตเร็วนะคะ เราอย่าตัดหมดนะคะ ให้มันเหลือยอดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ การปลูกง่ายๆเลยเพื่อนๆ นี่ จิ้มลงไปเลย แบบนี้ค่ะ ดินของปูนี่ปูจะ รดน้ำแล้วนะคะ ให้มันฉ่ำนะคะ อย่ารดเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะแฉะมันจะเน่านะคะ นี่ค่ะ ผักชีของเรา ที่เราจะปลูกกันนะคะ มาเลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ปักจิ้มลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักชีของเรานี่มันจะโตเร็วค่ะ ประมาณสองคืนนะคะ ก็เริ่มแตกใบแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ เพราะว่ามัน ปลูกง่ายมาก ใครๆก็ปลูกได้นะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องไปง้อเมล็ดนะคะ เพราะเมล็ดผักชีเดี๋ยวนี้นะคะ เมล็ดอะบางเมล็ดก็เวลาปลูกก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ แล้วมันจะมีไอ้ตัวแดงๆอะค่ะ ชอบมากัดกินเมล็ดผักชีของเรานะคะ ปลูกง่ายมากเลย เราก็แค่ใช้รากผักชีเนี่ยค่ะ เราก็ได้กินเหมือนกันค่ะ แล้วก็สวยด้วยต่างหากนะคะ เนี่ยค่ะ เราจิ้มลงไปเลย จิ้ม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 ฮ่า นี่นะคะ การปลูกง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆ มันไม่มีขั้นตอนที่ว่ายุ่งยากเลยอะค่ะ เนี่ย นี่นะคะ จิ้ม โอ้ จิ้มลงไปให้หมดเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วแต่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้จะเล็กจะใหญ่ นี่นะคะ น้ำเราไม่ต้องไปลดเพิ่มแล้วนะคะ แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูผลงานนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเมล็ดผักชี โดยใช้รากผักชีไม่ง้อเมล็ดค่ะ